เรื่องเหตุของความสามัคคีและความแตกแยก ภิกษุทั้งหลาย ในทิศใดพวกภิกษุมีความพร้อมเพรียงกัน มีความบันเทิงต่อกันและกัน ไม่ทะเลาะวิวาทกัน เข้ากันได้สนิท เหมือนน้ำนมกับน้ำ มองดูกันด้วยสายตาแห่งความรักอยู่ ภิกษุทั้งหลาย ทิศนั้น เป็นที่ผาสุกแก่เรา แม้ต้องเดินไป อย่างเหน็ดเหนื่อย จะป่วยกล่าวไปไยถึงการที่เพียงแต่นึกถึง ในกรณีนี้เราเชื่อแน่แก่ใจว่า เป็นเพราะภิกษุเหล่านั้น ได้ละทิ้งธรรมสามอย่างเสียแล้ว และพากันมาถือกระทำให้มากในธรรมสามอย่าง ธรรมสามอย่าง อะไรบ้างเล่าที่เธอละทิ้งเสียแล้ว สามอย่างคือ หนึ่ง กามวิตก ความตรึกในกาม สอง พยาปาทวิตก ความตรึกในทางมุ่งร้าย สาม วิหิงสาวิตก ความตรึกที่ก่อให้เกิดความลำบากทั้งแก่ตนและผู้อื่น ธรรมสามอย่างเหล่านี้แล ที่พวกภิกษุเหล่านั้นละทิ้งเสียแล้ว ก็ธรรมสามอย่าง อย่างไรเล่า ที่พวกภิกษุเหล่านั้นพากันมาถือ กระทำเพิ่มพูนให้มาก สามอย่างคือ หนึ่ง เนกขัมมวิตก ความตรึกในการหลีกออกจากความพัวพันในกาม สอง อัพยาปาทวิตก ความตรึกในการไม่ทำความมุ่งร้าย สาม อวิหิงสาวิตก ความตรึกในการไม่ทำตนให้ผู้อื่น ไม่ทำตนและผู้อื่นให้ลำบาก ธรรมสามอย่างเหล่านี้แหละที่พวกภิกษุเหล่านั้นพากันมาถือ กระทำเพิ่มพูนให้มาก ภิกษุทั้งหลาย ในทิศใด พวกภิกษุ มีความพร้อมเพรียงกัน มีความบันเทิงต่อกันและกัน ไม่ทะเลาะวิวาทกัน เข้ากันและกันได้สนิท เหมือนน้ำนมกับน้ำ มองดูกันและกันด้วยสายตาแห่งความรักอยู่ ภิกษุทั้งหลาย ทิศนั้น เป็นที่ผาสุกแก่เรา แม้ต้องเดินไปอย่างเหน็ดเหนื่อย จะป่วยกล่าวไปไยถึงการที่เพียงแต่นึกถึง ในกรณีนี้ เราเชื่อแน่แก่ใจว่าเป็นเพราะพวกภิกษุเหล่านั้น ได้ละทิ้งธรรมสามอย่างเหล่าโน้นเสียแล้ว และพากันมาถือ กระทำให้มาก ในธรรมสามอย่างเหล่านี้แทน เอวัง.